สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้นำทุกท่านมายังอำเภอไพรบึงจังหวัด Sisaket นะครับ นี่คือบรรยากาศโดยทั่วๆไปของอำเภอไพรบึงนะครับ อำเภอไพรบึงเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัด Sisaket นะครับเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัด Sisaket นะครับเป็นอำเภอที่กลางๆนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ก็ มี6ตำบลนะครับนี่โรงเรียนไพรบึงวิทยาแล้วก็วัดไพรบึงนะครับเมื่อสักครู่ทางด้าน ซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ ขับรถชมบรรยากาศภายในตัวอำเภอไพรบึงนะครับหรือว่าในเมืองไพรบึงนะครับ มาดูกันว่าอำเภอไพรบึงนั้น เป็นอย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นอำเภอเล็กๆนะครับยัง ความเจริญก็ยังมีไม่มากเท่าไหร่นะครับสำหรับอำเภอนี้นะครับ เดี๋ยวเมื่อเข้าสู่ตัวอำเภอนะครับก็จะเป็นถนนสี่เลนนะครับเป็นถนนสี่เลนสวนกันนะครับ เมื่อสักตอนนี้ก็ยังเป็นแค่2เลนอยู่นะครับเมื่อเข้าสู่ตัว อำเภอก็จะเป็น4เลนนะครับ นี่ครับจะเข้าสู่ ตัวอำเภอไพรบึงแล้วนะครับตอนนี้ นี่ครับโรงพยาบาลไพรบึงนะครับ500 เมตรข้างหน้านะครับซ้ายมือ เป็นโรงเรียนอนุบาลไพรบึงนะครับซ้ายมือเราเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็ซ้ายมือก็เป็นหน้าที่ว่าการอำเภอไพรบึงนะครับนี่ครับหน้าที่ว่าการไพรบึงซ้ายมือวันนี้น่าจะมี ตลาดนัดนะครับวันนี้ ผมมองไปทางด้านซ้ายมือเห็นเป็นตลาดนัดนะครับมี ร้านรวงเยอะแยะเลยเมื่อสักครู่นี้ตลาดสดนะครับนี่ตลาดสดไพรบึงนะครับ โรงเรียนไพรบึงวิทยาคมนะครับอยู่ทางด้านขวามือนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ขวามือก็จะเป็น โรงพยาบาลไพรบึงนะครับขวามือเมื่อสักครู่นี้ นี่คือบรรยากาศนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศของอำเภอไพรบึงจังหวัด Sisaket ครับ ก็มีร้านรวงพอสมควรนะครับ ถนนช่วงนี้นะครับหน้าอำเภอจากหน้าอำเภอมา จะมุ่งหน้าไปยังอำเภอขุนหาญก็เป็นสี่เลนก็วิ่งสบายเลยนะครับในตัวอำเภอนะครับแต่ เมื่อออกไปนอกอำเภอแล้วก็จะเป็นแค่2เลนสวนกันนะครับก็จะขับยากหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็เป็น4เลนอยู่นะครับ ผมขับรถอยู่ภายในตัวอำเภอไพรบึงจังหวัด Sisaket นะครับ ตอนนี้ นี่ครับบรรยากาศ โดยทั่วๆไปนะครับของอำเภอไพรบึงจังหวัด Sisaket นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ การรีวิวจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ